สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ JR Kurth นะครับ วันนี้ผมมีเกมมาเล่น วันนี้ผมจะทำลาบ ซึ่งลาบของผมนั้นจะไม่เหมือนชาวบ้านก็คือ ผมอะได้ใส่ฉลากเครื่องปรุงที่ถูกต้องกับที่มีอยู่เนี่ยที่ไม่ถูกต้องแล้วผมจะให้น้องชายผมอ้าวน้องชายผมแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายอำพลแซ่เตียวครับชื่อเล่นชื่ออำพลครับผมอายุสิบเจ็ดปีครับผม
โอเค ผมจะให้น้องผมเป็นคนจับฉลาก และน้องผมจับอะไรขึ้นมาได้ ผมก็จะใส่อันสิ่งนั้นลงไปในลาบของผม ถ้าน้องถ้าผมกับน้องผมทำผิดอะสมมุติหยิบเครื่องปรุงผิดสองอย่าง ผมก็จะต้องกินน้ำมะนาว บทลงโทษแรกผิดสองอย่างน้ำมะนาวหนึ่งคนละหนึ่งแก้ว ผิดสี่อย่างพริกคนละหนึ่งเม็ด และถ้าผิดถึงหกอย่างก็จะต้องกินน้ำน้ำปลาหนึ่งกึ๊บกับพริกอีกหนึ่งเม็ดโอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมใส่ลาบไป ใส่ลาบไปก่อน แล้วก็ตามด้วย นี่ นี่ โอเค อุ้ยเป็นก้อน ไม่เป็นไร เราไว้ก่อน โอเค เรามาเริ่มกันที่ อันที่หนึ่งก่อนเลย มา พร้อมแล้ว จับฉลากเลยน้องชาย มา มาเดี๋ยวพี่เปิดเองทำไมพี่ อ่า ได้อะไร ได้
เกลือเกลือครับเกลือเกลือครับผม
โอเค อะไรนะ
เกลือครับ
โอเคครับ เกลือ อย่างแรกคือเกลืออันนี้เกลือหรือชูรสวะโอเคเกลือผมใส่หมดเลยนะครับ ชิบหายตายแดกเขามั้งอ่ะพี่ขอพี่ขอเปิดมั่งโอเค โอ้ถูกหนึ่งอย่างครับพริกป่นโอเค ยังยังไม่ต้องยังไม่ถูกลงโทษนะครับ เพราะว่ายังผิดผิดแค่หนึ่งอย่างอ่ะใส่พริกป่นลงไป มาต่อเลยครับ อ่ะใจเปิด
ต่อไปนะครับผมนี่คือน้ำปลาครับผม
โอเค ยังไม่โดนลงโทษ เพราะว่าต้องใส่น้ำปลาเรายังไม่โดนลงโทษ เรายังไม่โดนลงโทษอ่ะก่อนผมจะเปิดนี้ ผมจะให้น้องผมเล่นมุกสักหนึ่งมุก อ่ะหนึ่งมุก
หนึ่งมุกครับผมก็ผู้ชมห้าหนึ่งมุกมันพี่ตีพี่ตีตลอดนะ
อะไรเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาเอาเอาดีๆขอหนึ่งมุกขอแบบเฟียวๆเลยหนึ่งมุก
เออของถามพี่ได้เหรอเออฮะอะไรมองไม่เห็นพี่ฮะฮะอะไรมองไม่เห็น
ถ้าคุณผู้ชมเข้าใจก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ โอเค โอ้โห ผมว่าผมโดนลงโทษแล้วแหละ
นี่คือพี่น้องครับนี่คือ
อ่านให้ฟังหน่อย
นี่คือวะวาซากิครับ
วาซาบิ วาซาบิครับผม โอเค โอ้โหเดี๋ยว ผมไปหยิบช้อนกันดีกว่าเหนียวมาก ผมไปเอาช้อนมาละเดี๋ยวเราใส่วาซาบิลงไปเลย กินไหมลองกินไหม โอ้โห
ท่านผู้ชมครับนี่ครึ่งหัวเองครับ ลูกนี่เนี่ย
ตอนนี้เราเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งเราผิดสองอย่างเราต้องโดนลงโทษก่อนโอเคนี่บทลงโทษที่หนึ่ง
ที่สองอย่าง
อ่ะชนก่อนก็ได้
น้องครับพี่น้องครับ
สุดๆอะ ผิดอีกสองรอบพลิกนะ มาเปิดมาอะไร
พี่น้องครับนี่
น้ำตาลโอ้
เดี๋ยวครับ
สวยสวยน้ำตาลอันนั้นแล้วไข่มันใส่มาเยอะขนาดนี้จะเชื่อมลาบหรอ มีแต่น้ำน้ำโคตรเปรี้ยวเลยอ่ะขอให้ถูก โชยุครับ โดนลงโทษไม่พอ ต้องกินลาบวันนี้อีกโอ้โห
เย้ได้มา
โอ้โห
พี่น้องครับดูครับซีอิ๊วดำครับผม
ตอนนี้ผิดสามครั้งแล้วนะครับ
อ่ะอันไหน
บอกเลยว่ากินอันนี้เสร็จ ขี้แตก
ฮะ
ขี้แตก โดนลงโทษแล้ว
ครับผมครับ
รสดีครับ
นี่ครับพี่น้องครับดู
เฮ้ยเดี๋ยวก็รสดีเขาใส่ลาบได้ไหม แต่มันไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกซึ่งก็คง
ใส่ได้ รสดีใส่ได้ไหมน้อง
ไม่น่าเนาะเพราะเราไม่ได้ติ๊กถูกเอา
ครับผม อ่า
เลือกเอาจะเอาเม็ดไหน
นี่ครับพี่ผม น้องครับน้องชิมครับพี่ผมลองลองชิมครับ
ใช่ครับนี่ครับ พริกเม็ดเบ้ง
เม็ดเม็ดเม็ด เออใช่ ใช่
ใช่เผ็ดดิ
พี่น้องครับหนูไม่เผ็ดนะครับไม่เผ็ด
มึงกัดคำใหญ่ๆสิกัดคำนิดเดียวเองอ่ะต้องกินให้หมดนะที่จะเล่นต่อได้อ่ะใช่กูด้วยเนี่ยกินให้หมด อ๋อ
แซ่บแซ่บมากทุกคนเผ็ดมากเลยทุกคน
พริกนะไม่ใช่น้ำตาล อุ้ยน้ำลายไหล น้ำลายย้อยกินให้หมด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 
เรื่อง ชื่อ
โอ้ย โอ้ย
อืมทุกคนครับเฮ้ยป้าทุกคน
ใช่ครับเขาก็รู้แหละกินพริกนะ กินหมดแล้วนะ
ครับผม
กูยังไม่หมดเลย
เจอกันเลยครับหมดเลยครับหมดแล้วครับผม
กูต้องกินให้หมดไหมเนี่ย
ครับ
น้ำน้ำ น้ำ น้ำน้ำ โอ้ ไหนวะ
ต้องถึง
ฮะ เมื่อกี้นี้เรา โดนบทลงโทษครั้งที่สองไปเพราะว่าเราผิดสี่ข้อตอนนี้เรามีโอกาสอีกสองครั้งถ้าเราผิดอีก สองครั้งเราต้องโดนน้ำปลากับพริกหนึ่งเม็ดคือทีเดียวเลยพอโดนบทลงโทษเสร็จเราก็ต้องมากินลาบที่เราได้ทำไว้ นี่ ที่เราได้ อันนี้อะไร
ความพิเศษก็คือซอสพริกครับผม
โอ้โห ว่า
นี่นะครับคุณผู้ชม
ขอเชิญนายเจสันขวดจับฉลาก ดำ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 
ดำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเกณฑ์ทหาร อ้าวยังมีโอกาสอยู่ครับผมได้ข้าวคั่วโอเคใส่ไปเลยน้องชาย ใส่ไป
เราตีให้นะครับผมไปต่อต่อไปครับซอสมะเขือเทศ
โอ้โห
ใส่ไปคุณผู้ชม อ่า
ครบสองอย่างแล้วครับผม ผมขอเปลี่ยนกติกาได้ไหมครับ
เป็น
ทีมงาน
ได้ครับผม
ขอเปลี่ยนเป็นถ้าผิดอีกสองครั้งต้องกินพริกอีกหนึ่งเม็ดตอนนี้คือกินน้ำปลาก่อนได้ไหมครับเพราะว่าถ้ากินพริกเข้าไป
เออกินพริกไปแล้วแล้วก็ต้องยังยังไม่ได้กินน้ำปลา
ใช่นั้นต้องขออนุญาตอ่ะ
กินน้ำปลานะครับคุณผู้ชม น้ำปลา น้ำปลาแม่พลอยครับดูครับ
โอ้ยตรงไหนวะ
มันใส่อีกมันใส่น้ำปลาแม่พลอยได้
ฮะ
แม่พลอย
อ๋อเมื่อกี้น้ำปลาอร่อย
อืม
กินให้กูได้ไหม
ได้
ล้อเล่นล้อเล่น
ได้ให้เจสันก่อนเลยครับโอ้ เออ โอเค โอ้โห
ชูรสครับผมยังรอดอยู่ครับผม โอเคใส่ไป
เนี่ยทุกคนผู้ชม
มัสตาร์ดครับ
มัสตาร์ดอยู่นี่
อ่าเออหยิบมัสตาร์ดมา มึงคิดว่าจะกินได้ไหมเนี่ยฮะ
ฮะ
คิดว่าจะกินได้ไหม
คิดว่ากินได้ครับผม
เออใช่ครับกินคนเดียวไหม กินคนเดียวไหม
กินคนเดียวไหวอยู่ครับ
ฮะ
กินคนเดียวไหวอยู่ครับ
ครับทีนี้เราผิดไปกี่อย่างแล้ววะ
ที่ประมาณ ประมาณเท่าไหร่วะ
สองอย่างนะ
ใช่ครับ สองอย่างใช่
ใช่ครับ
ผม
ผมโดนลงโทษแล้ว เพราะว่าเครื่องปรุงที่ถูกต้องมันก็หมดแล้ว
ไม่ต้องลงโทษขอโทษนะครับผมว่าลงโทษได้ครับผม ใช่ไหมน้อง
ฮะ
ลงโทษคนไทยได้ครับฮะ อ่ามาต่อครับผมชีชีรี ชีรี
อ๋อ chilli ภาษาอะไร
อังกฤษครับ
โอเค และอย่าง yellow
สีเหลือง
เอ้ เตาเป็นเรื่องแต่ตอนนี้กูท้อมากเลยกินพริกเนี่ย มาถึงเวลาชิมแล้วเมื่อกี้นี้ดมกลิ่นไปแล้วนะครับตอนนี้ถึงเวลาชิมแล้ว มา โอ้ย
ง่าย
ทำไมอ่ะ
ง่าย
อ๋อหงายช้อน เฮ้ยทำไมมีไม่มีหมูเลยอ่ะไม่มีแต่น้ำอ่ะ คำใหญ่ๆดิมาเดี๋ยวตั้งให้คำใหญ่ๆอ่ะ นี่ครับผม โอ้ เป็นไงโอ้โห อร่อยเหรอ ใช่เหรอไหนอ่ะตักกันพี่คนละคำคนละผัดกันผัดกัน
มาทำมาทำรายการผู้ชม
เดี๋ยวอธิบายรสชาติให้ฟังนะ พอกินเข้าไปคำแรกอ่ะ
น้องกล้องครับน้องกล้องบอกเลยครับ
มันปี๊ดขึ้นมาเลย เค็มครับ พอเค็มเสร็จปุ๊บเคี้ยวไปรู้ไหมอะไรมาต่อ วาซาบิ ขึ้นหัวเลยครับขึ้นปื๊ด ขึ้นหัวเสร็จ ตามด้วยเผ็ด โอเคครับผมเมื่อกี้นี้ได้ลองชิมไปแล้ว อ่ะไหนลองรีวิวรสชาติที่มันเป็นยังไง
อร่อยดีครับ อร่อยดี อร่อยดี
มึงกินไงอร่อยเนี่ย
อร่อยดีครับผม
ต่อไปก็ต้อง ลาตรงนี้เดี๋ยว ขอบคุณ คนดูด้วยนะครับฝากติดตามและกด subscribe ช่อง JR Kurth ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ฝากน้องชายผมด้วยอ่ะว่าไง
ช่องช่องฝากฝากฝากช่อง YouTube ครับอำพลนายอำพลช่องเลยเลยครับช่อง YouTube นายอำพล มีทั้งหมดมีผู้ติดตามห้าสิบสามคนนะครับผมก็ถ้ามีเฟซเฟซ
เท่าไหร่นะผู้ติดตามใน YouTube อะ
ห้าสิบสามครับ
เยอะกว่ากูอีก
เยอะครับ ก็เฟซผมชื่ออำพลแค่เตียวครับก็มีเฟซแล้ว กดไอจีกด ก็ได้เลย
โอเค โอเคครับ อ่า แล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ ให้เยอะหน่อยๆครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนมากครับ จากลากันตรงนี้นะครับ สวัสดีคร
ครัับ
บ